เดี๋ยววันนี้เรามาใช้หนังสือเล่มเดิม
อีกแล้วเหรอ
พร้อมนะลูกนะ โอ้ยังมีอยู่นี่ไงน่ารักจังเลย เก่งมากลูก อ้าว หนังสือนะคะที่เราจะเรียนกันในวันนี้จะอยู่ที่หน้า 158 ไปดูกัน 158
จะเปิดเจอแล้ว
เจอไหมอ้าวโอเว่นอามี่เปิดเร็วลูก 158
เจอแล้วครับ
เจอแล้วเนาะอ้าวหนูมาดู เขาบอกว่า หากเพื่อนๆต้องการให้ชุมชนที่เพื่อนๆอาศัยอยู่มีความสวยงามแบบชุมชนในภาพ ควรทำอย่างไร ดูภาพสองภาพนี้สิ สวยไหม
สวย
บรรยากาศเป็นยังไงลูก
ริมทะเล
ริมทะเล
ร่มรื่นค่ะ
คำว่าสวยของหนูคืออะไรเนี่ย หนูดูแล้วหนูบอกว่าสวยสวยของหนูคืออะไรตอนเนี้ย
เอาไม่ช่วย
เนี่ย ทำไมหนูถึงว่าสองภาพนี้สวย
น้ำไม่ขอดูหน่อย
เพราะมันอยู่ริมทะเล
นะ เพราะมันอยู่ริมทะเล มีอย่างอื่นไหมลูก แล้วภาพข้างล่างล่ะ อามี่กับโอเว่นช่วยกันดูด้วยลูก ภาพนี้สวยยังไง ในสายตาของหนู FC ว่าไงลูก ภาพนี้สวยไหม ชุมชนนี้สวยไหม ใครว่าสวย เอ๊ะว่าสวยไหมลูก เอ๊ะบอกแล้ว เอ๊ะบอกอยู่ริมทะเล
ผมว่า
เกลว่าชุมชนสองชุมชนนี้สวยไหมใครบอกบรรยากาศดี
บรรยากาศร่มรื่น สวยค่ะ
สวย
บรรยากาศร่มรื่น
บรรยากาศร่มรื่น
สดชื่น
มีของอะไรที่ดูแล้วไม่สบายตาไหม มีอะไรลอยตุ๊บป่อง
มัน ไม่
ตุ๊บป่องไหม
มีค่ะ
มีอะไรลอยตุ๊บป่องลูก
เศษขยะ
ขยะเหรอ
ไหนไหน ซูมซิ มีปะเนี่ย ซูมภาพซิ
ซูมแล้วมองไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็น
แสดงว่าภาพนี้ไม่มีขยะเลย ท้องฟ้าเป็นไงลูก
สดใสมาก
ท้องฟ้าสดใสมาก สดใสมากเลยใช่ไหมคะ
แต่ผมชอบน้ำมันมากกว่า
ถ้าหนูอยากให้ พื้นที่หรืออยากให้ชุมชนที่หนูอยู่สดใสแบบเนี้ย น้ำไม่มีขยะ เราควรจะทำยังไงลูก
งดทิ้งขยะ
เอาใส่
เราควรจะทำยังไงกันดี เอาขยะใส่ถังขยะ เราต้องช่วยกันใช่ไหม เราคนเดียว เราทำคนเดียว แต่คนที่เหลือไม่ทำ ชุมชนเราจะสะอาดไหมลูก
มา
ไม่สะอาดใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วยกัน ทุกๆคนในชุมชนจะต้องช่วยกัน นะคะ ทีนี้อีกหนึ่งคำถาม แล้วมนุษย์เราพวกเราจำเป็นจะต้องพึ่งธรรมชาติไหมลูก ต้องพึ่งไหม พึ่งเขาไหมเราพึ่งธรรมชาติไหม เราจะต้องพึ่งพาธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยเราพึ่งพาธรรมชาติไหมลูก พึ่งไหมโอเว่นว่าพึ่งไหม พึ่งนะคะที่อยู่อาศัยบางทีเราเอาคุณต้นไม้เอาไม้มาทำเป็นบ้านเราใช่ไหมคะหรือว่าอาหารการกินของเราเราก็พึ่งพาธรรมชาตินะในขณะที่เราพึ่งพาธรรมชาติเราก็ทำลายเขาด้วย ทำลายเขายังไงลูกเราไปทำลายเขายังไง
ต้นไม้
เราไปใจร้ายทำร้ายเขายังไงลูก
ไม้
บางคน
เผาป่า
ไปเผาป่าใช่บางคนไปทำอะไรลูก บางคนใจร้ายไปทำอะไรกับเขา
ตัดต้นไม้ไม่ปลูกคืน
ไปตัดต้นไม้แล้วก็ไม่ปลูกคืนเลยตัดใช้ตัดใช้อย่างเดียว นะคะไปทำให้เขาเจ็บด้วยใช่ไหมเรานำเขามาเพื่อให้ชีวิตของเราสะดวกสบาย นะแต่ว่าเราก็ไปทำร้ายเขาอีก อ้าวใครเปิดไมค์อยู่ลูก เสียงใครกุ๊กกักกุ๊กกักเดี๋ยวช่วยคุณครูนิดนึงโอเค ในขณะที่เรานำเขามาเพื่อให้ชีวิตเราสะดวกสบายใช่ไหมลูก อีกมุมหนึ่งอีกส่วนหนึ่งบางส่วนหรือบางคนก็ไปทำร้ายเขาทีนี้เราก็จะมาเรียนหนึ่งคำ นะคะคือคำว่ามลพิษ พวกเรานะมนุษย์พวกเราเนี่ยก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมจากทรัพยากรธรรมชาติเอามาตอบสนองความต้องการเราในปัจจัย4ก็คือเรื่องของ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเรานำของเขามาแต่นะคะแต่มาวันหนึ่ง นะมาวันหนึ่งเราก็ไปทำร้ายเขาอ่ะมาดูคำว่ามลพิษคืออะไรนะคะ
หาไม่เจอมองไม่เห็น ก็เหยียบมาสิ สองสาม
นี่มลพิษมอม้าลอลิงพอพานสระอิสอฤษี เห็นหน้าจอใช่ไหมลูก
เดี๋ยวไหม
มลพิษมาดูมลพิษคืออะไรล่ะลูกมลพิษก็คือสภาวะของสิ่งแวดล้อมนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ ถูกปนเปื้อนด้วยของเสียไม่เหมาะกับการนำไปใช้ต่อ คำว่าพิษเนี่ยพอ พานสระอิสอฤษีเราอยากให้เกิดขึ้นกับเราไหมพิษแบบเนี้ย
ไม่ติดพิษตาย
อยากให้เกิดไหม ไม่อยากให้เกิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อร่างกาย เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะ ซึ่งมลพิษเนี่ยเกิดได้2ประเภท นะคะ ประเภทหนึ่งคือมลพิษที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่นอะไรลูก ยกตัวอย่างเช่นพวกฝุ่นละออง พวกควันที่เกิดจากไฟไหม้ป่า บางทีด้วยอุณหภูมิของโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะ บางทีไฟไหม้ป่าเกิดขึ้น พอไฟไหม้ป่า พอมีไฟก็มีควัน ควันที่ลอยขึ้นไปก็ทำให้เกิดมลพิษนะคะ หรือบางทีในน้ำมีวัชพืชนะ มีต้นไม้ต้นเล็กๆ แล้วแช่น้ำอยู่นานๆ มันก็จะเน่าใช่ไหมคะ อันนี้ก็ทำให้เกิดมลพิษที่เกิดขึ้นเองธรรมชาติด้วย แต่อีกประเภทหนึ่งนะคะ คือมลพิษที่เกิดจากมนุษย์ หนูว่าระหว่างมลพิษที่เกิดจากธรรมชาติกับมลพิษที่เกิดจากมนุษย์ ใครทำให้เกิดมลพิษมากกว่ากัน
มนุษย์
ใครลูก
มนุษย์
มนุษย์แน่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มนุษย์นะ การกระทำของมนุษย์ที่ทำอะไรบ้างแล้วเกิดเป็นมลพิษ นะคะ โอเค เสียงหายแล้ว เสียงชัดแล้วใช่ไหมลูก ไม่มีเสียงกุ๊กกักแล้วเนาะ
ได้ครับ
โอ้ ชัดเจน อ่ะ ต่อมา มาดูมลพิษที่เกิดโดยมนุษย์ลูก อันที่หนึ่ง มลพิษทางดิน เรามาดูภาพซิมลพิษทางดิน เดี๋ยวคุณครูจะมีภาพมาให้ดูชัดๆเลยนะคะ อ่ะดูอันนี้ก่อนมลพิษทางดิน นะ
ไม่เปิดหน้ามั้ง
ต่อมา มลพิษทางน้ำ ดูน้ำสิ มีอะไรก็ไม่รู้ลอยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อย่านี่ดู
ต่อมามลพิษทางอากาศ
โอ้
มีควันเต็มเลย และมลพิษทางเสียงนะคะ ที่พูดมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางดินทางน้ำทางอากาศทางเสียง เป็นมลพิษที่เกิดโดยมนุษย์ ที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ทั้งนั้นเลยลูก นะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละมลพิษกันว่าสาเหตุการเกิดของเขาคืออะไร แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งผลอะไรให้กับเราบ้าง ให้กับธรรมชาติบ้างนะ มาดูกันลูก
อืม
นี่ อะไรอะ
มลพิษทางอะไรเนี่ย
อะไรอะ
มลพิษทาง
ภาพอะไรอะลูก
ขยะ ขยะกองขยะ
อุ้ยขยะเต็มดินไปหมดเลย ใช่ไหมขยะเนี่ยขยะขยะขยะมองไปทางไหนก็มีแต่ขยะเต็มไปหมดเลย
หมา
นะคะ อะไรเนี่ย
อะไรบ้าง
ดินเป็นยังไงลูก
แตกเลย
ดินแตกแห้งเลยโห แบบเนี้ยสองภาพเนี้ยถ้าหนูปลูกต้นไม้เนี่ยเป็นยังไงลูก
ก็มีเรื่อง
ไม่ขึ้น
จะเจริญเติบโตดีไหมเนี่ยต้นไม้เรา
ไม่ดี
ตายค่ะ
โอ้ตายแน่เหลืองแง่แก่เลยนะคะอันนี้หนูว่าเป็นมลพิษทางไหนลูก
ต้องดิน
มลพิษทางดินมลพิษทางดินคืออะไรมลพิษทางดินก็คือดินที่มีสารพิษลูกหรือว่ามีสิ่งเจือปนที่มันมากเกินขีดจำกัดที่ดินจะรับได้มันก็เลยทำให้ดินเนี่ยเสื่อมโทรมพอดินเสื่อมโทรมมันก็จะส่งผลหลายๆอย่างมาดูสาเหตุที่ทำให้ดินเป็นแบบเนี้ยเกิดจากอะไรได้บ้างไหนช่วยกันคิดสิลูก อะไรที่ทำให้ดินออกมาเป็นแบบเนี้ย
เผาขยะแล้ว
เนี่ย อะไรที่ทำให้ดินเป็นแบบนี้ลูก
ขยะค่ะ
บางคนทิ้งขยะลงไปใช่ไหมแล้วขยะมันย่อยสลายง่ายไหมลูก พวกถุงพลาสติกมันย่อยสลายง่ายไหม
ไม่
ไม่ง่าย มันย่อยสลายยากนะคะ เมื่อกี้นักเรียนบอกว่าอะไรทิ้งขยะพอทิ้งขยะลงไปขยะมันไม่ย่อยสลายมันก็ไปฝังมันก็ไปกบอยู่ในดินแบบนี้นะคะหรือว่าบางคนนะคะฉีด สารเคมีลงไป นะมันก็จะส่งผลให้ดินเนี่ยเสื่อมโทรมลูกอันเนี้ยทำให้เกิดมลพิษทางดินแล้วพอเกิดมลพิษทางดินมันไปส่งผลกระทบยังไงลูก ส่งผลกระทบต่อร่างกายเราไหมหนูว่า มลพิษทางดินเนี่ย
อืม
ส่งค่ะ
ส่งสิถ้าสมมุติหนูลองนึกภาพนะเราฉีดพวกสารพิษสารเคมีลงไปบนดินเนี่ยและเราไปปลูกพืชปลูกผักเราเอาพืชผักนั้นมากิน มันจะส่งผลอะไรกับร่างกายเรา
อืม
เราปลูกผักลงไปในดินที่เราฉีดสารพิษลงไปเยอะๆอะลูกผักที่เข้าไปในร่างกายเราก็ทำให้ร่างกายของเราสะสมอะไรคะ
สารพิษ
สะสมสารพิษเข้าไปไงนี่ไงเป็นผลกระทบต่อร่างกายเราโดยตรงเลยนะคะ แล้วถ้าสัตว์ล่ะลูกสัตว์มาคุ้ยเขี่ยหาอาหารมากินอาหารบนดินบริเวณนี้ล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นลูก
สารพิษ
สารพิษก็จะทำไมคะ
ค่ะ
ก็เข้าไปในร่างกายเขาไปด้วยใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เข้าไปในร่างกายเราก็ไปสะสมเอาไว้พอเข้ามาในตัวสัตว์สัตว์ก็ต้องสะสมสารพิษเข้าไปด้วย
ให้มันตาย
ลงไป
พืชล่ะ
อ้อมันนะพืชน่าจะตั้ง สีเหลือง
พืชก็จะเป็นไง
แห้งเลย
พืชจะเจริญเติบโตได้ดีไหมล่ะแบบเนี้ยดินแบบเนี้ยลูก
ไม่ ครับ
ไม่ นะคะพืชก็จะเจริญเติบโตได้ไม่ค่อยดีนะถ้าเจอดินที่เสื่อมคุณภาพแบบนี้นะ อ่ะต่อไป อุ้ย
อุ้ย
ภาพอะไรเนี่ย
มลพิษทางน้ำ
อามี่บอกมลพิษทางน้ำอันนี้เป็นภาพน้ำอะไรเนี่ย
น้ำแตกโอ้โห
น้ำอะไร น้ำเน่าเสีย
โอ้โห
เพราะว่าเขาปล่อยอะไรออกมาลูก
ขยะ
เขาปล่อยอะไร
ขยะ
นี่เขาปล่อยน้ำเสีย น้ำที่มันไม่ดีอะลูก ปล่อยลงมานะคะลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติอาจจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอาจจะเป็นบ้านเรือนนะแล้วเอาน้ำเสียนะคะปล่อยลงมาเห็นไหมดูสีน้ำสิลูกเป็นไง
ดำบีเลย
ดำปื้อเลยแล้วก็ปล่อยลงมาในแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยลูก
โอ้ my god
เห็นไหม อ่ะ
โอ้
อะไรเนี่ย
ขยะเต็มเลย
อะไรเนี่ย
ขยะ
ขยะเต็มไปหมดเลยขยะมาจากไหนอ่ะ
มาจาก พลเมือง
มาจากไหนลูกขยะมาจากไหน
ขยะมาจาก คน
มาจากน้ำแล้วก็มาจากคนด้วยค่ะ
เออ เมื่อกี้เด็กๆพูดถูกเนี่ยเห็นไหมมาจากบ้านเรือนมาจากผู้คนนะคะที่ทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำแม่น้ำเขาทิ้งขยะเองได้ไหม
พลเมือง ไม่ได้
เขาทิ้งขยะใส่ตัวเองได้ไหมลูก
ไม่ได้
น้ำเขามีมือไหมแม่น้ำเขามีมือไหมไม่ม
ไม่ได้ค่ะ ไม่มี
ี เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ทิ้งขยะใส่ตัวเขาเองแต่ใครไปทิ้งขยะใส่เขาเนี่ย
ผู้คน
มุดค่ะ
มนุษย์ที่ไปทิ้งขยะใส่ตัวเขานะคะลำพังตัวแม่น้ำตัวแหล่งน้ำเองเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาที่ทำให้น้ำเน่าเสียก็คือพืช
มนุษย์ค่ะ
นะพวกพืชพวกวัชพืชที่อยู่ในน้ำนะคะอันนี้โอเคแม่น้ำเขาทำให้พวกนี้เน่าเสียได้แต่ไอ้สิ่งต่างๆนักเรียนดูสิเนี่ย ถุงพลาสติกแกลลอนน้ำมันขวดน้ำโอ้ยเยอะแยะไปหมดเนี่ยไม่ใช่แม่น้ำทำแน่นะคะต้องมาจากมนุษย์แน่นอน
โอ้โห
อะไรอะ อะไรอะ
โอ้น้ำมันเหมือน
ถูกอันนี้คือภาพของทะเลลูกทะเลกว้างไหม
เรือล่ม ว่าง
กว้างทะเลใหญ่เลยใช่ไหมแต่ว่านี่คราบดำๆนี่คืออะไรลูกคราบเนี้ย
ค่าน้ำมัน
คราบน้ำมัน
ที่เรือล่มแบบ
ที่เรือล่มนะที่เรือล่มในทะเลนะแล้วน้ำมันก็
เรือไฟ
แตกเนี่ยก็กระจายเต็มทะเลไปหมดนะคะ
ทำให้สัตว์ตายได้
แล้วถ้าเกิดแบบเนี้ยนักเรียนลองนึกว่าภาพที่เราดูกันมาเมื่อกี้ลูกเป็นมลพิษทางไหนคะ
ทางน้ำ
ทางน้ำ
สะท้อนค่ะ
ทางน้ำนะคะ ไม่มีเสียงสะท้อนแล้วเนาะ มลพิษทางน้ำนะคะ ซึ่งมลพิษทางน้ำคืออะไรลูก มลพิษทางน้ำก็คือน้ำที่ทำไมคะ คุณภาพดีหรือไม่ดี ไม่ดีนะ มีสิ่งสกปรก มีสารพิษปนอยู่ ซึ่งน้ำเหล่านี้ก็จะเป็นอันตราย ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ แล้วสาเหตุที่ทำให้น้ำเป็นแบบนี้ลูกมาจากอะไร ภาพเหล่านี้ที่พวกเราเห็นนะ ก็คือมลพิษทางน้ำ ซึ่งก็หมายความถึงว่าน้ำที่เกิดมลพิษเหล่านี้เป็นน้ำที่ไม่มีคุณภาพ เป็นน้ำที่มีสิ่งสกปรก เป็นน้ำที่มีสารพิษเข้าไปเจือปนนะคะ ก็จะเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต แล้วสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดภาพเหล่านี้ลูก อามี่กับโอเว่นว่าไง ทำไมถึงเกิดภาพแบบนี้ เนี่ย น้ำมันที่อยู่ในทะเล นะคะ ขยะ หรือว่าน้ำเน่าเสีย เพราะอะไรถึงเกิดภาพเหล่านี้ลูก สาเหตุมันมาจากอะไร
จากคน
จากคน คนทำอะไรลูก
ทิ้งขยะ
โอ้ คนทิ้งขยะ และอะไรอีก การปล่อยน้ำเสียใช่ไหม
ครับ
เอาน้ำเสียจากแหล่งต่างๆ อาจจะเป็นบ้านเรือนนะ น้ำที่เน่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือจากโรงงานอุตสาหกรรม ปล่อยน้ำเสียลงในแหล่งน้ำธรรมชาติใช่ไหมหรือเอาพวกสารเคมีนะ เห็นไหมพวกน้ำมัน เห็นไหมพอทิ้งลงไปในน้ำเป็นยังไงลูก
ปลาปลา
น้ำมันก็ทำไม น้ำมันก็เน่าเสีย
เน่า
แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นคืออะไร
ปลาตายสัตว์ที่เลี้ยงไม่ได้
สัตว์ที่อยู่ในน้ำจะอยู่ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครับ
อยู่ไม่ได้นะคะ นอกจากสัตว์อยู่ไม่ได้แล้ว คนเนี่ยจำเป็นไหม น้ำจำเป็นสำหรับคนไหม
จำเป็นครับ
จำเป็น และน้ำเป็นแบบนี้เราจะบริโภคอุปโภคน้ำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
หนูกล้าเอาน้ำแบบนี้มาใช้ซักผ้าไหมเนี่ย
ไม่
กล้าเอามากรองน้ำแล้วมาดื่มไหมน้ำแบบเนี้ย น้ำโค้กนี่ไงอามี่
ไม่เอาไม่ไม่ไม่
เนี่ยสีเหมือนน้ำโค้กเลย
น้ำมันไม่เอาไม่
กล้าเปล่า
มันเป็นน้ำมันไม่ ไม่กล้าเป็นน้ำมัน
เห็นไหม เราก็เอามาใช้อุปโภคบริโภคไม่ได้แล้วเนี่ย
โคก
ถ้าน้ำเป็นแบบนี้นะคะ
มันเป็นน้ำมัน
เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคด้วย เนี่ย น้ำแบบนี้ก็จะมีเชื้อโรคอยู่เยอะแยะไปหมดเลย อย่างที่เราบอกเราก็ไม่กล้าดื่มน้ำแบบนี้ใช่ไหมล่ะ อ้าว แล้วสัตว์น้ำเขาจะอยู่ได้ไหมเนี่ย ปลาไม่รู้จะโผล่มาว่ายตรงไหนเลยใช่ไหมเนี่ย ดูสิ ปลาโผล่ขึ้นมาตึ้งหัวชนกระเป่งนี่แล้วเนี่ย
นะ
เนี่ยชนกระเป่งนี่เลย ปลาจะว่ายก็ว่ายไม่ได้แล้วเนี่ย หางติดไปหมดเลยนะคะ เนี่ยคือผลกระทบที่เกิดมลพิษทางน้ำขึ้นมา
โอ้ my god
โอ้ my god เลยนะ อามี่บอก
ในน้ำแหลกสลาย
เอ้า ภาพอะไรอามี่ โอเว่น
โอ้ไม่นะ
เผาป่า
เผาป่าเลยเหรอ
เผา นะคะ มลพิษทางอากาศเห็นไหมเพราะว่าควันที่เกิดขึ้นใช่ไหมครีมควันที่เนี่ยที่เผาขึ้นมาเกิดขึ้นมันก็ต้องลอยไปไหนอะลูก
ลอยบน
ลอยไปที่อากาศ ถูกต้องลูกถูกต้องอันนี้เกิดได้สองทางเลยนะลอยไปทางอากาศด้วยแถมดินก็ทำไมด้วยเนี่ย ดินก็จะไม่ดีตามไปด้วยใช่ไหมอ่ะ อะไรเนี่ย
มลพิษทางเสียง
บึ้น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 โอ้โหดู
ควันเต็มเลย
และคิดดูว่า ในถนนเนี่ยมีรถกี่คัน เคยนับไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้แค่ในภาพมี5-6 คันใช่ไหมแต่ถนนจริงๆมีรถแค่6คันไหมลูก
หกคันครับ ไม่
ไม่และ
มีเป็น
ทุกคันเนี่ยสมมุติทุกคันเนี่ยปล่อยควันกันหมดเลยควันมันก็จะลอยขึ้นไปไหนคะ
ร้อย
ขึ้นไป
อากาศ
ลอยขึ้นไปบนอากาศอากาศก็จะสะสมสิ่งที่ดีหรือไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีสะสมสิ่งที่ไม่ดีเข้าไปเป็นไงล่ะ เราก็จะทำไมคะ
เปิดไปมาแล้วยาว
นี่อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เผานา เผาป่าเผาต้นไม้นะคะ
สัตว์ก็อยู่รอดไม่ได้
เผาเสร็จแล้วควันมันก็จะขึ้นไปบนอากาศอีกรูปหนึ่ง
สัตว์ อะไร
อีกรูปหนึ่งนี่ ป่องเบ้อเร่อเลยแล้วก็ปล่อยควันออกไปใช่ไหมสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดมลพิษทางอะไรอามี่
อากาศครับ
ทางอากาศซึ่งมลพิษทางอากาศเนี่ยก็คือสภาพของอากาศแหละลูกที่มันมีของเสียเจือปนอยู่นะแล้วก็ทำให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์ทำให้เกิดอันตรายต่อสัตว์สาเหตุมาจากอะไรได้บ้าง สาเหตุมาจากอะไรได้บ้างเราก็ดูจากภาพนี่เลย
สาเหตุมาจากการเผาป่าการเผานา
สาเหตุก็มาจากการที่ ยานพาหนะก็ได้ใช่ไหมเนี่ยรูปเนี้ยยานพาหนะก็อาจจะเป็นรถนะคะโดยเฉพาะรถยนต์เลยนะเครื่องยนต์ต่างๆที่ปล่อยแก๊สพิษออกไปสู่อากาศนะคะหรือว่าควันจากโรงงานอุตสาหกรรม
เผา เครื่องบิน
นะควันจากการเผาผลผลิตต่างๆนะผลผลิตทางการเกษตรเช่นอันเนี้ยฟางที่เหลือจากการไถนาเอาข้าวไปแล้วเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเผาทิ้งไปซะเลยซึ่งการเผา
เผา
วัชพืชเผาพืชต่างๆพวกนี้เผาป่าแบบเนี้ยมันก็จะเกิดควันพอเกิดควันก็ไปรวมตัวกันข้างบนบนอากาศก็ทำให้เกิดเป็น อันตรายต่อร่างกายของมนุษย์ทีนี้เรามาดูลูกผลกระทบล่ะ เนี่ยควันที่มันไปรวมกันอยู่บนอากาศตั้งเยอะ
โอ้โห
การหายใจของเราเป็นยังไงลูก
กลิ่นอะไรของกลิ่น
กลิ่นมาเลย
อ้าวมาเลยพูดถึงควันควันมาเลยพอได้กลิ่นควันอย่างนี้หนูหายใจออกไหมอามี่ หายใจออกไหมเนี่ย หายใจออกไหมโอเว่น ออกไหมโอ้ใส่หน้าหงึกๆแสดงว่าหายใจไม่ออกนะคะมันก็จะส่งผลกระทบต่อปอดของเราระบบทางเดินหายใจ
เอา ก็ตกใจอ่ะ
นะและใครยิ่งเป็นภูมิแพ้ด้วยเนี่ยยิ่งลำบากเลย
หนูแพ้ฝุ่น
นะคะใครที่เป็นภูมิแพ้
หนู
แพ้
ก็จะลำบากนะแล้วก็
แต่จุดเกิดอยู่นู่น
ท้องฟ้าก็จะเป็นยังไงท้องฟ้าจะสดใสไหมเนี่ย
จุดเกิดอยู่นู่น ไหนดูดิ
ถ้าควันอยู่เต็มแบบนี้ท้องฟ้าก็ไม่สดใสอากาศก็ไม่ดีนะอย่างนี้เวลาขับรถ
ดูตรงนี้ดิ โอ้โห
ก็จะมองเห็นไม่ชัดเจนลูกเนี่ยเห็นไหมเป็นผลกระทบของการที่เป็นมลพิษทางอากาศ
โอ้โหกินฉุนเลย
นะคะนี่ตัวอย่างนะ
ควันมาแล้วคุณ
พูดถึงควันมาเลยอ้าวต่อไป
โอ้ไม่ชนบ้าน
นี่รูปอะไรเนี่ย
มลพิษทางเสียงเครื่องบิน
รูปอะไรอามี่
มลพิษทางเสียง
เพื่อนบอกมลพิษทางเสียงเครื่องบินเครื่องบินเนี่ยบินใกล้ขนาดนี้เสียงต้องทำไมเลย
ดังคด
ดัง
โอ้ยดังมากดังมากๆเลย อันนี้อะไรเนี่ย
ขนาดมันอยู่ข้างบนยัง
โอ้ my god แล้วมาลำโพงนี่
ลำโพงกระจายเต็มทุก ทิศเลยพอพูดทีนี่โอ้โห
Siren Head Siren Head
ดังมาก
Siren Head Siren Head แล้วนะ
นะคะ
SCP 8 789
เนี่ยอันนี้คือมลพิษทางไหนลูก
ทางเสียงครับ
มลพิษทางเสียง
ทำเสียง
นอกจากเครื่องบินอย่างบางทีนะรถยนต์เบิ้ลแบบบึ้นบึ้นบึ้นอย่างเงี้ยเสียงดังเป็นยังไงลูกหูทำไมเลย
หูแตก
หูวิ่งเลย
แบบแถวบ้านใช่ไหมที่แบบบึ้นบึ้นบึ้นโอ้โหเสียงแบบเสียงดังมากนอนนี่ต้องทำไมเลยลูก
คนเอา
ปิด
ปิดหู
นอนต้องปิดหูสะดุ้งเลยอย่างบางบ้านใครมีกระจกนะกระจกแทบสั่นเลยนะถ้าแบบเสียงดังมากๆนะคะ
กระจกแตกเลย
ที่บ้านหนูเป็นคนแต่งท่อดัง
ทีนี้ มลพิษทางเสียงมันคืออะไรลูกมลพิษทางเสียงก็คือเสียงที่ดังเกินกว่าที่หูของเรานะจะรับได้ซึ่งมันก็จะส่งผลให้เกิดความรำคาญนอกจากความรำคาญแล้วเนี่ยก็ส่งผลต่อ
หนูเคยเจอเครื่องบินแบบ เครื่องบินตกมาแบบ
สุขภาพอนามัยของหูเราด้วย
แล้วมันไปค้างอยู่
มาดูสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดมลพิษทางเสียงลูก ทำไมถึงเกิดมลพิษทางเสียงนี่ไง ยานพาหนะต่างๆทำให้เกิดมลพิษทางเสียงได้ไหม
ได้ครับ
ได้เห็นไหมเสียงเครื่องบินเสียงเบิ้ลรถมอเตอร์ไซค์นะคะ อะไรที่ทำให้เกิดมลพิษทางเสียงได้อีก พวกลำโพงได้ไหม
ได้
ลำโพงบางคนแบบสีดำอันใหญ่ๆเรียงกันประมาณ10ตัวตึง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  แล้วก็เปิดพร้อมกันไปยืนใกล้ๆนี่ใจเต้นตุบๆเลยใช่ไหม
ทีวี ทีวีอะครู
ทีวีถ้าเปิดเสียงดังเกินไป
เปิดเสียง ดังแบบเต็ม
นะคะ เสียงของเครื่องจักรล่ะ เสียงดังไหมเสียงของเครื่องจักรเคยเห็นเครื่องเจาะถนนไหม
เคยครับ
เจาะจืดอย่างเงี้ยโหเสียงดังมากนะคะ
คนที่จับทัน
พวกนี้แหละมันจะทำให้เกิดเป็นมลพิษทางเสียงแล้วถ้าเกิดมลพิษทางเสียงแล้วจะส่งผลอะไรต่อตัวเราไหมลูก ส่งผลไหมอามี่
ส่งครับ
ส่งผลสิหูเราจะเป็นยังไง
แตก
หูใช่มีโอกาสที่หูจะแตกได้เลยแก้วหูของเรานะเนี่ยมันก็จะอันตรายนะคะบางคนหูหนวกไปเลยก็มีนะคะเสียงดังมากๆนะ แน่นอนเกิดความรำคาญอันนี้แน่นอนเลยนะถ้าเสียงดังมากๆเราจะนอนเราก็นอนไม่หลับเนาะมันก็จะเกิดเป็นความรำคาญได้นะเสียสุขภาพจิตแล้วก็เสียสุขภาพหูของเราด้วยอันนี้คือมลพิษทางเสียง ต่อมาสุดท้ายแล้วนะคะ ผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม เวลาที่มนุษย์เราเนี่ยอยู่รวมกันมากๆขึ้นนะคะคนเยอะเรื่องก็เยอะตามไปด้วยนะสิ่งแวดล้อมในชุมชนก็จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะส่งผลกระทบคนที่อยู่ในชุมชนด้วย หนึ่งเลยคือสุขภาพอนามัยของคนในชุมชน นะคะนักเรียนลองดูว่าถ้านักเรียนอยู่ในพื้นที่ที่ดินก็ไม่ดีน้ำก็ไม่ดีอากาศก็ไม่ดีเสียงก็ยังจะดังอีกสุขภาพเราจะดีไหมล่ะลูก
ไม่ด
สุขีภาพเราก็ไม่ดีนะคะสุขภาพเราก็จะไม่แข็งแรงหูเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงและ อากาศที่เราสูดหายใจเข้าไปก็หายใจไม่ออกอีกเพราะควันเต็มไปหมดเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพเราและส่งผลต่ออะไรอีกส่งผลต่อการประกอบอาชีพอย่างเมื่อกี้ น้ำมีแต่ขยะขนาดนั้นน่ะ หนูจะใช้ประโยชน์จากน้ำได้ไหมล่ะ
ได้
ดินน่ะดินแห้งแตกระแหงขนาดนั้นจะปลูกพืชปลูกผักก็ไม่ได้เห็นไหมล่ะด้านประกอบอาชีพก็ส่งผลกระทบเหมือนกันนะคะส่งผลกระทบอะไรอีก
ไม่ได้
การย้ายถิ่นฐาน พอพื้นที่มันไม่ดีคนอยากอยู่แม่ลูก
ไม่
ไม่อยากเขาก็ต้องอยากย้ายไปอยู่ในที่ที่ดีๆพอย้ายไปอยู่รวมกันมากขึ้นก็ไปสร้างปัญหาให้พื้นที่ใหม่มากขึ้น ก็กลายเป็นว่าพื้นที่นั้นก็เสียอีกเหมือนเดิม นะ อีกด้านหนึ่งก็คือด้านวิถีชีวิต นะคะวิถีชีวิตเกิดอะไรล่ะเกิดการที่ทรัพยากรธรรมชาติขาดแคลนก็เลยต้องมีการแข่งแย่งกันและแย่งกันกินแย่งกันใช้นะคะมันก็จะส่งผลให้วิถีชีวิตเนี่ยต่างคนต่างอยู่ลูกไม่ค่อยช่วยเหลือกันเหมือนเมื่อก่อนนะอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในชุมชน นะคะ อ้าวพร้อมไหมเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันต่อ
ไม่
เรื่องวันนี้ยากไหมเนี่ยลูก
ไม่อยากครับ
ไม่ยาก
ยากไหมเรื่องวันนี้ยากไหม
ไม่อยากครับ
ไม่ยาก
ไม่
ยากครับ
โอเว่นกับอามี่บอกไม่ยากนะงั้นเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันลูก
ผมก็บอกอยาก
เดี๋ยวครูส่งแบบฝึกหัดไปในไลน์กลุ่มของหนูก่อนหนูจะได้เห็นโจทย์ วันพฤหัสบดีที่ 23 ธันวาคม
ครูส่งมาแล้ว
พุทธศักราช 2564 งานชิ้นที่
เนี่ย
6/2 ให้นักเรียนวาดภาพมลพิษโดยมนุษย์มาหนึ่งอย่าง
เย้ เย้
พร้อมบอกสาเหตุของมลพิษนั้น มลพิษมีตั้งเยอะ มลพิษทางดิน มลพิษทางน้ำทางอากาศ ทางเสียง หนูเลือกมาตัวอย่างคุณครูทำตัวอย่างมาให้ดูด้วย เช่นหนูเขียนวันที่ หนูเขียนโจทย์เสร็จแล้ว จืดนี่หนูเขียนโจทย์เสร็จเขียนวันที่เสร็จแล้วหนูก็วาดภาพ แต่ละคนหนูอยากวาดอะไรก็แล้วแต่เรานะ เพราะมลพิษมีตั้งเยอะแน่เสร็จแล้วหนูบอกด้วยว่ามลพิษที่หนูวาดเนี่ยคือมลพิษอะไร ยกตัวอย่างเช่นรูปที่คุณครูวาดก็คือมลพิษทางน้ำแล้วเกิดขึ้นได้ยังไงลูกมลพิษทางน้ำก็เกิดมาจากการที่เห็นไหมนี่
มองไม่เห็น
วาดเป็นโรงงานปล่อยน้ำเสียออกมาอ่ะก็ เกิดจากการลักลอบทิ้งน้ำเสีย เกิดจากการทิ้งขยะเนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะอ้าวการบ้านวันนี้ทำได้ไหมลูก
ได้ครับ
ได้ไหมได้พยักหน้านะ โอเคครีมพยักหน้าแล้วอ้าวลงมือทำลูก